สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง THaUpdate ครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของการสวนสนามของจีนครับ ในวันครบรอบ แปดสิบ ปีที่พวกเขาสามารถที่จะเอาชนะญี่ปุ่นได้นะครับ โดยเฉพาะความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการแสดงอาวุธยุทโธปกรณ์ได้รับความสนใจจากนานาประเทศ โดยเฉพาะในชาติตะวันตกนะครับ ได้มีการเฝ้าติดตามเหตุการณ์ดังกล่าวกันอย่างใกล้ชิด South China Morning Post นั้นรายงานนะครับ ว่าจีนนั้นมีการเปิดตัวขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงรุ่นปรับปรุงใหม่ถึง สอง ชนิดได้แก่ขีปนาวุธ วาย เจ ยี่สิบเอ็ด และ ดี เอฟ สิบเจ็ด หรือว่าตงเฟิง สิบเจ็ด ซึ่งมาพร้อมกับขีดความสามารถในการเจาะทะลุการป้องกันที่เพิ่มขึ้น ในพิธีสวนสนามวันแห่งชัยชนะเมื่อวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา รายละเอียดทั้งหมดนั้นเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ ช่อง THaUpdate กันก่อน ท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอกับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ ในพิธีสวนสนาม วันแห่งชัยชนะที่กรุงปักกิ่งในสัปดาห์นี้ เป็นการเฉลิมฉลองครบรอบ แปดสิบ ปีแห่งชัยชนะในสงครามโลกครั้งที่สอง หนึ่งในจุดที่เป็นการจับตามองก็คือขีปนาวุธ วาย เจ ยี่สิบเอ็ด รุ่นยิงจากอากาศยาน ซึ่งเดิมเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ใช้ยิงจากเรือรบ ซึ่งได้รับฉายาว่านักฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบิน ทางด้านเว่ยตงซูนักวิเคราะห์ด้านการทหาร ได้ให้ข้อมูลนะครับว่าขีปนาวุธชนิดนี้สามารถยิงจากเครื่องบินทิ้งระเบิดได้นอกจากเขตป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู และสามารถเจาะทะลุระบบสกัดกั้น แล้วก็ทำลายเป้าหมายก่อนที่กลับฐานได้อย่างรวดเร็วว่ายังกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่าขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงจะถูกปรับให้เข้ากับภารกิจและแพลตฟอร์มต่างๆ เพื่อให้เกิดความหลากหลายในสถานการณ์การสู้รบ โดยอธิบายว่าการพัฒนาดังกล่าวบ่งชี้ถึงขีปนาวุธตระกูลใหม่ที่มีทั้งรุ่นที่ยิงจากภาคพื้นดินทางทะเลและทางอากาศ ซึ่งนักการสังเกตการณ์ด้านการทหารรู้จักกันในชื่อ เค ดี ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นขีปนาวุธ วาย เจ ยี่สิบเอ็ด รุ่นยิงจากอากาศยาน และเคยถูกพบเป็นครั้งแรกในปี สองพันสิบแปด จากภาพถ่ายทางดาวเทียมที่บ่งชี้ถึงการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง แม้ว่าจีนนั้นจะยังไม่ยืนยันว่าขีปนาวุธดังกล่าวเข้าประจำการแล้วหรือไม่ แต่รัฐบาลจีนนั้นได้กล่าวว่าอาวุธทั้งหมดที่นำมาแสดงในพิธีสวนสนามได้เข้าประจำการแล้ว สำหรับขีปนาวุธ เค ดี ยี่สิบเอ็ด จะถูกบรรทุกโดยเครื่องบินทิ้งระเบิดเชิงยุทธศาสตร์ เอช หก เอ็น โดยมีพิสัยทำการ สามพัน กิโลเมตร และมีความสามารถในการบรรทุกหัวรบนิวเคลียร์หรือว่าหัวรบแบบปกติก็ได้ นอกจากนี้ มันจะเดินทางด้วยความเร็วประมาณ สี่ มัคถึง หก มัค ทั้งนี้อักษร วาย เจ ที่นำหน้าชื่อขีปนาวุธบ่งชี้ถึงบทบาทในการต่อต้านเรือทำให้เกิดฉายานักฆ่าเรือบรรทุกเครื่องบิน ภาพถ่ายที่ถูกบันทึกในกรุงปักกิ่งเมื่อเดือนที่แล้วบ่งชี้ว่า มีการเปิดตัวขีปนาวุธ วาย เจ Series ใหม่ สี่ ชนิดในพิธีสวนสนามครั้งนี้ นอกจากนี้การเปิดตัวที่เป็นไปได้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือขีปนาวุธ ดี เอฟ สิบเจ็ด ซึ่งเป็นขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงที่ใช้ยิงจากภาคพื้นดิน โดยทางด้านเว่ยกล่าวในรายการว่าขีปนาวุธ เอฟ ดี สิบเจ็ด จะยังคงมีการพัฒนาต่อไป ส่วนร่อนอาจจะมีขนาดใหญ่ขึ้น และนอกเหนือจากพิสัยที่ขยายออกไปแล้ว ยังอาจบรรทุกหัวรบลวงได้อีกด้วย เว่ยบอกว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้ระบบเตือนภัยล่วงหน้าและระบบป้องกันขีปนาวุธของศัตรู เกิดความสับสนทำให้แยกแยะเป้าหมายได้จริงยากขึ้น ซึ่งจะช่วยเสริมขีดความสามารถในการเจาะทะลุได้อย่างมาก เขายังกล่าวด้วยว่าด้วยการออกแบบที่เหมาะสม วิธีการบินของมันจะมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น การเสริมสร้างขีดความสามารถของขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงจะเกี่ยวข้องกับการใช้บูสเตอร์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้น และวิธีการเจาะทะลุที่หลากหลายมากขึ้น รวมถึงการปรับวิธีการบิน การใช้หัวรบลวง และรวมถึงการใช้ยานยนต์กลับสู่ชั้นบรรยากาศหลายตัวด้วยกัน ขีปนาวุธ ดี เอฟ สิบเจ็ด เดินทางด้วยวิธีการบินที่ไม่เป็นมาตรฐาน โดยหลังจากถูกส่งขึ้นสู่ขอบชั้นบรรยากาศโลก ส่วนร่อนของมันสามารถกระดอนเหมือนก้อนหิน หรือใช้เส้นทางการบินแบบกระเด้ง สิ่งนี้ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการเจาะทะลุการป้องกัน แต่ยังขยายพิสัยการทำการด้วย บวยบอกว่าข้อได้เปรียบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง คือมันบินได้ไกล สามารถเจาะทะลุการป้องกันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และโจมตีเป้าหมายได้อย่างแม่นยำและรุนแรง ที่ระดับความสูง ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร วิธีการร่อนของขีปนาวุธ ดี เอฟ สิบเจ็ด จะอยู่ต่ำกว่าพิสัยการสกัดกั้นของระบบป้องกันขีปนาวุธส่วนใหญ่ ที่มักจะทำงานที่ระดับความสูงเหนือ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งทำให้การสกัดกั้นเป็นไปได้อย่างมาก เป็นไปได้ยากอย่างยิ่ง นับตั้งแต่เปิดตัวในพิธีสวนสนามของจีนในปี สองพันสิบเก้า ขีปนาวุธ ดี เอฟ สิบเจ็ด ก็ได้ค่อยถูกเปิด ไม่ค่อยถูกเปิดตัวต่อสาธารณะ จนกระทั่งไม่นานมานี้ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับการพัฒนาและรุ่นต่างๆของมันอย่างต่อเนื่อง ได้มีการเผยแพร่ภาพยิงขีปนาวุธ ดี เอฟ สิบเจ็ด เป็นครั้งแรก โดยการยิงบนรถบรรทุกเคลื่อนที่เมื่อต้นเดือนสิงหาคม ซึ่งการใช้หรือว่าการยิงนั้นเกิดขึ้นบนทางหลวง ซึ่งสื่อของรัฐเรียกว่าเป็นการยิงแบบไม่ยึดติดกับที่ ซึ่งหมายความว่าสามารถยิงได้โดยไม่ต้องใช้ไซโล หรือว่าฐานที่ตั้งตายตัว ต่างจากขีปนาวุธเคลื่อนที่บนถนนอื่นๆ ที่มักต้องใช้การเตรียมการที่ยาวนาน และต้องมีการทำให้ยานยนต์มั่นคงก่อนที่จะยิง ซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนที่ ความยืดหยุ่นของ ดี เอฟ สิบเจ็ด ทำให้สามารถกระจายตัวไปตามเครือข่ายถนนของจีนโดยปลอมตัวเป็นยานพาหนะพลเรือน และสามารถยิงได้ภายในไม่กี่นาที หลังจากได้รับคำสั่ง ด้วยพิสัยการปฏิบัติการ หนึ่งพันแปดร้อย ถึง สองพันห้าร้อย กิโลเมตร ทำให้ขีปนาวุธ ดี เอฟ สิบเจ็ด สามารถโจมตีได้ทั่ว และบางส่วนนั้นเนี่ยครับสามารถที่จะดำเนินการเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของยุทธศาสตร์การสกัดกั้นสหรัฐ เพื่อจำกัดการเข้าถึงมหาสมุทรแปซิฟิก ซึ่งเป็นแนวทางที่สหรัฐนั้นพยายามใช้ประโยชน์สูงสุดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนื่องจากความตึงเครียดระหว่างสองประเทศเพิ่มขึ้น พิสัยการยิงนี้ทำให้ฐานทัพหลักของสหรัฐในญี่ปุ่นเกาหลีใต้และฟิลิปปินส์นั้นตกอยู่ในระยะของการโจมตี การบินด้วยความเร็วเหนือเสียงหมายถึงความเร็วที่สูงกว่าห้ามัคหรือว่าอย่างน้อย หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งด้วยความเร็วดังกล่าวการเดินทางขั้วโลกเหนือไปยังขั้วโลกใต้จะใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครึ่งนอกจากจีนแล้วสหรัฐและประเทศอื่นๆก็ได้ทุ่มเทงบประมาณจำนวนมากในการวิจัยขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเช่นเดียวกัน รายงานของกระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือว่าเพนตากอนที่มีการเผยแพร่ในเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ระบุว่าจีนมีคลังแสงขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงชั้นนำของโลกในทางตรงกันข้ามโครงการ เอ เอ็ม จี หนึ่งแปดสาม เอ ของกองทัพอากาศสหรัฐประสบความล้มเหลวหลายครั้งและโครงการพัฒนาระบบร่อนความเร็วเหนือเสียง ร่วมของกองทัพบกและกองทัพเรือก็ถูกเลื่อนออกไป อย่างน้อยจนถึงปีหน้านะครับหรือว่าที่ผ่านมานั้นบอกว่า เวลานี้สหรัฐนั้นกำลังไล่ล่าตามจีนและรัสเซียในแง่ของขีดความสามารถในการปฏิบัติการขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง นั่นเป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับจากพิธีการสวนสนามของจีนในวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาจะเห็นได้ว่าจีนนั้นเนี่ยครับได้มีการแสดงแสนยานุภาพใหม่ๆให้ ชาวโลกนั้นได้พบได้เห็นกันเป็นจำนวนมาก นี่ก็เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ซึ่งท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสารในทุกๆวันที่ผมนั้นนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน เข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วกดสมัครสมาชิกรายเดือน เดือนละหนึ่งร้อยบาทนะครับหรือว่าสามร้อยบาทหรือว่าหกร้อยบาทหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนผ่านบัญชีธนาคารกสิกรไทยนะครับบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับ หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง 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 ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ท่านนั้นจะสามารถร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate ได้เช่นเดียวกัน ขอบคุณทุกๆคนนะครับขอบคุณทุกๆท่านที่มาติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ